ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ใครได้อะไรกินมั่งคะ เมื่อนี้พี่ปุ๊ได้ตำถั่วเด้อค่ะเด้อเนาะ ตำถั่วจ้ะโอ้ยเต็มจานเลยอยากกินแห้ง <laughs> มาจ้าผู้ใดได้หยังกินข้าวแน่เนาะข้าวเช้าเนาะค่ะ เนี่ยพี่ปุ๊ได้ตำถั่ว โอ้ยอยากแห้งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ น่าแซ่บบ่น่าแซ่บบ่เต็มจาน คิดอยาก กับข้าวเช้าพี่ปูเด้นี่พุ่นน่ะ อืม อันนี้ กับทอดปลาทูค่ะทุกคน ทอดปลาทูด้วยนะครับ เนี่ยค่ะนะคะแป๊บนึง ดูเหยื่อซ่อนก่อน เนาะ เนี่ย ทอดปลาทู ตำถั่ว เข้ากันคักเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย โอ้ยพี่ปุ๊อยากกินมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง รีดผ้าแล้วก็ตำบักถั่วเลยแล้ว มามาทุกคน เนี่ย แซ่บขนาด <laughs> อาจจะกินบ่ได้เบิ่งเนาะ ทอดปลาทูค่ะ อร่อย อร่อย ตำถั่วทอดปลาทู ผักลวกนะคะ ดอกหอมลวก หวานหวาน แล้วก็ดอกกันจอง หรือดอกผักพายเฮาเนาะ เข้ากันคักแล้วพี่น้อง อยากกินจัดตัว มาเด้อค่ะ ผู้ใดได้หยังกินเนาะยามมื้อเช้า เนี่ยกับข้าวพี่ปุ๊ ก็สิมีตำถั่ว ปลาทูทอดเนาะค่ะ แล้วก็ ผักลวก ผักลวกก็มี <laughs> ดอกหอมกับไอ้ นี่ล่ะ โอ้ย หิวข้าวแห้งค่ะพี่น้อง มามามา ขาดบ่ได้แม่นข้าวเหนียวได้ นี่ หนึ่งเต็มติ๊บเลยค่ะทุกคน อ่อนๆเด้ออ่อนๆ มาค่ะ มาค่ะ ถ่ายเบิ่งภาพรวมถ่ายเบิ่งภาพรวมมาเด้อ จำน้ำก่อนจำน้ำก่อน <laughs> มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆค่ะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ยามกินพี่ปูกิน กินบ่ค่อยเป็นตาแซ่บค่ะทุกคน คลิปนี้ก็พี่ปูคือสิขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะ เอาไว้พบพ้อกันอีกคลิปหน้าคือเก่า เป็นคลิปสั้นๆ คลิปกินข้าวเช้าค่ะ <laughs> ขอไอ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเนาะค่ะ ที่บ่ทอดทิ้งกันบ่ข้ามโคเนาะค่ะ พี่ปูก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะ สวัสดีค่ะนะคะ